วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีตั้งอยู่บนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง เด่นชัย ลำปาง ห่างจากสี่แยกเด่นชัยประมาณ ห้า กิโลเมตร เป็นวัดที่สวยงาม ที่รวมยอดงานศิลปะ และจำลองงานศิลป์ชั้นยอดของล้านนา จากหลายแหล่ง หลายจังหวัด ทั้งในไทยและ สิบสอง ปันนา ในมณฑลยูนานของจีน ที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว ด้วยฝีมือช่างชั้นเลิศ ในการออกแบบและก่อสร้าง มารวมไว้ในที่เดียว และภาพจิตรกรรมบนฝาผนังระเบียงคด เป็นเรื่องราวของชาดกพื้นบ้าน และภาพพุทธประวัติ ในบริเวณวัด มีเจดีย์ทรงล้านนากว่า สามสิบ องค์ และพิพิธภัณฑ์สุวรรณหอคำ สร้างด้วยไม้สักทอง จากบ้านเรือนเก่าทั้งหมด สิบสี่ หลัง